สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันเป็นประจำกับรายการคุยเฟื่องเรื่องพระออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 5 โมงถึง 6 โมงพบกับคุณวันชัยสุพรรณทางช่อง MV Star Channel ส่วนทุกวันอาทิตย์พบกับผมอนุชาทรงศิริและจ่าโกวิทแย้มวงทางช่อง MV บางกอก Channel แห่งนี้ช่วงเช้าๆอย่างนี้
ทุกวันอาทิตย์เช้าต้องย้ำ
ครับ
เดี๋ยวพวกนึกว่าวันอาทิตย์กลางคืน
ครับ
6 โมงเช้าถึง 7 โมงครึ่ง
ครับ
นะครับ
รายการดีๆนะฮะเรื่องพระเครื่องเครื่องรางของขลังรวมถึงวงการสงฆ์ด้วย
วงการสงฆ์
ถ้ามีข่าวๆก็จะนำมาบอกกัน
เขาเรียกแวดวงดงขมิ้น
นะแวดวงดงขมิ้นนะภาษาที่ใช้กันส่วนใหญ่
ภาษาที่ใช้กันทั่วไปของในเรื่อง
นะฮะแล้วก็มี
ครับ
เรื่องราวของแวดวงดงขมิ้นนะฮะแบบประเภทหวาดเสียวเนี่ย
ว่าเสียก็
ระยะหลังนี่เยอะนะพี่โกวิทฮะ
มีข่าวอะไรต่างๆเราก็นำมาให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ทราบเพราะว่าบางท่านนี่อาจจะไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์
ครับ
บางครั้งเรื่องราวในหนังสือพิมพ์บางอย่างเราก็ ไปนำเอามาเสนอท่านผู้ชม
ครับ
ครับนะ
ครับนะฮะก็มาแนะนำหนังสือกันก่อนนะฮะนิตยสารเอกคัมภีร์เอาฉบับที่กำลังจะออกวางจำหน่ายเลยนะฮะ
ครับ เอาว่าล่าสุด
ล่าสุดเลยนะฮะไปดูปกกันนะฮะฉบับประจำเดือนมีนาคม
ล่าสุดนะเดือน มีนาคมนี่ออกมาแล้วครับ
นี่แหละฮะก็เหรียญเจริญพรรุ่นแรกนะหลวงพ่อมาลัยวัดบางย่าแพรกจังหวัดสมุทรสาครนี่นะฮะอาจารย์ตีใหญ่นะฮะตีใหญ่ศรัทธามากอันนี้
เกจิอาจารย์กำลังดังเลย
ครับฮะเหรียญขึ้นปกเหรียญนี้ก็เป็นรุ่นแรกนะฮะเพิ่งสร้างนะสมนาคุณกับหนังสือเนี่ยนะฮะศาสตร์เข้มพุทธคุณขังอมตะเกจิดังเมืองมหาชัยนะที่จะออกวางจำหน่ายประมาณกลางเดือน
นะครับนะ ครับ ครับก็แนะนำหนังสือด้วยนะถือนี่ด้วยเลยจะได้ใน
นะฮะนี่ละ ครับแต่ปกนี่ น่าจะไม่ใช่สีนี้นะฮะน่าจะเป็นอีกสีหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นหน้าปกซึ่ง
ครับ อ๋อฮะ อาจจะไปใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ครับ
นะฮะก็เขาออกแบบสีนี้มาก่อนนะฮะนี่ยังไม่ได้วางจำหน่ายนะฮะก็วางจำหน่ายกลางเดือนมีนาคม
ครับ ประมาณกลางเดือนมีนาคม
นะจะไปดูที่ 7-Eleven ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ
สาเข้มพุทธ
เนื้อหาภายในเล่มก็อย่างอาทินะฮะสัมผัสบารมีหลวงปู่กลับนะฮะเจาะประวัติลึกหลวงพ่อสุดเปิดภูมิเกจิดังหลวงพ่อมาลัยนะตอบโจทย์จอมโจรตีใหญ่ศิษย์ใครนะบุกวัดบางย่าแพรกหาเลขเด็ด
ครับ
จอมโจรตีใหญ่ศิษย์ใครนี่มีคนพูดกันเยอะ
ครับ
มีคนถามกันเยอะจริงๆแล้วศิษย์ใครกันแน่
ในนี้จะรู้
ในนี้รู้เลยนะฮะ
จะรู้เลย
อ่านแล้วรู้เลยว่าจอมโจรตีใหญ่นี่ศิษย์ใคร
นะครับ นะ ครับนะฮะครับ
นะฮะนี่แหละฮะก็เนื้อหาภายในเล่มของเอกคัมภีร์ฉบับประจำเดือนมีนาคมที่น่าสนใจก็บุญใหญ่วัดอัมพุเททองหล่อพระประธาน9องค์ทอดพระป่าบูรณวัดหลังน้ำท่วมเจ้าคุณเที่ยงวัดระฆังประธานพิธีวันที่18มีนาคม พระใหม่มาแรงนะฮะพระกริ่งพุทธสโลนะฮะเหรียญรูปเหมือนฉลอง68ปีหลวงพ่อสมชายวัดพงอากาศจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็สมนาคุณนะฮะพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้ทวีทรัพย์หลวงพ่อเกิดวัดเขาดินนะจังหวัดชัยนาทศิษย์ของหลวงพ่อกบหลวงพ่อโอภาสีนะเล่มนี้นี่หาซื้อกันได้แล้ว
กำลังแรงเลย
ครับ
และหลวงพ่อเกิด
ครับ
นะครับนะฮะครับ
นะฮะ ไปอีกเล่มไหมพี่กวิทนะ
อีกเล่มหนึ่งก็นิสารพระเครื่องอภินิหารฉบับที่
ครับ
147นะครับ147ต้องบอกว่าถ้าเป็นเล่มเหลืองออกวางตลาดนี่ก็หาซื้อได้ตลอดนะครับนะฮะแล้วก็นี่147จะวางตลาดประมาณต้นเดือนมีนาคม
ครับ ครับ
นะครับหน้าปกก็มีพระหลักๆดังๆ6องค์ด้วยกัน
ครับ
นะครับนะฮะแล้วก็สัมมนาคุณด้วย พระพิมพ์จัมโบ้
ครับ
หลวงปู่ทวดหลังสมเด็จโตของอาจารย์ประสูติไว้ในเตาปี 41ขออภัยปี 51 ปี
ครับ โอ้โหนะฮะ ถือเป็นของ มงคล
ใช่ใช่ใช่ยุคที่จตุคามกำลังดัง
นะฮะ
รุ่นนี้ก็ไม่แพ้เหมือนกันนะครับ
ครับ
อาจารย์สูตรเก็บไว้อีกไม่กี่ร้อยองค์ก็เลยนำมาสัมมนาคุณหนังสือ
ครับ
นะครับนะฮะ
นี่แหละฮะก็อภินิหารเล่มเหลืองนะก็
ครับ
จะเรียกอะไรก็ได้ใช่ไหมเป็นอภินิหาร
ครับ
หรือว่าเล่มเหลือง
<laughs> เล่มเหลืองนิสารเล่มเหลืองพระเครื่องอภินิหารสโลแกน
อ๋อสโลแกนนะฮะ
สโลแกนว่าเหลืองตลอด
เหลืองตลอดนะฮะ
เหลืองมาเป็นปีที่13แล้ว
ครับนะ
นะเจ้าของยังใส่เสื้อสีเหลืองเลย
ใค
หลังๆมาต้องใส่สีชมพู
รเก็บก็ต้องเก็บไว้เป็นไอ้นี่นะ
เป็น
ที่เปลี่ยนเป็นสีชมพูเพราะอะไรฮะ
<laughs> ครับ เพราะว่าพวกหาว่าอยู่ <laughs> เป็นพันธมิตร
เป็นพันธมิตรนะฮะ
<laughs> จริงๆเราไม่ได้อยากเป็นข้างไหนหรอกเราเป็นกลางๆมันอย่างนั้นเลยบางครั้งก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีชมพูบ้าง
เป็นกลางๆ นะฮะไม่
มันนะ
ถ้าเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนี่ต้องออกงานบ่อยหน่อยพี่เพราะเดี๋ยวจะมีอีกแล้ว นะ
เราก็ไม่ว่ากัน
กลับมาดูของรางวัล
นะก็เอาอีกเล่มนึงอีกเล่มของท่านเนี่ยอีกเล่มนึง
โอ้เล่มนี้นะฮะเล่มนี้สืบศาสตร์พุทธาคมขลังเล่มนี้หายากนิดนึงนะฮะแต่ต้องรีบหานะสืบศาสตร์พุทธาคมขลังนะฮะอมตะเกจิ
ครับ ครับ ดังเมืองกรุงเก่าครับ
ดังกรุงเก่าอยุธยานี่ฮะเล่มนี้ ก็หาซื้อลำบากนิดนึงแต่ก็ไม่น่ามีปัญหานะบางที่ก็ยังมีอยู่สมนาคุณเหรียญนี้
ครับนะ ฮะ ครับบางที่ยังมีบางที่ไม่มีต้องบอก
นะเหรียญพระอุปคุตด้านหลังยันรวยนะฮะใครมีเหรียญนี้เขาบอกว่า
ครับ
ความรวยจะมาเยือน
หลวงพ่อรักวัดอนารโยเอ้ยหลวงพ่อรักอนารโยวัดสุทธาวาสวิปัสสนาและบัวหลวง
ครับ อนารโย อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวนะฮะก็หาซื้อได้ตามร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
นะครับ ครับฮะ เข้ม ครับ
นะฮะอย่าไปที่ร้านหนังสือนะฮะร้านหนังสือทั่วไปไม่มีขายต้องเซเว่นอย่างเดียว
ไม่มี มีแต่เซเว่นที่เดียว
ที่เดียวฮะ
เซเว่นที่เดียวนะครับ
ครับนะฮะก็
ของรางวัล
ของราง
ครับ
วัลเรายังอยู่เหมือนเดิมก็คือนะฮะของรางวัลเป็นพระนะฮะพระอะไรพี่โกวิทนะ
หลวงพ่อสำริดผลหน้าตัก3นิ้วฐาน5นิ้วรวมฐาน
ครับ ครับ ฮะ
นะครับวัดเทพเศรษฐีอรัญญวาส
ครับ
หรือวัดป่าหนองลม
ครับ
อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับพร้อมด้วยพระผงเศรษฐีขวัญรุ่นชนะ10ทิศอีก4องค์ด้วยกัน
ครับ ครับนี่แหละฮะก็
นะครับเป็นพระเนื้อผงสมเด็จเรียกว่าอาจจะเรียกว่าสมเด็จจัมโบ้หน่อยเพราะใหญ่กว่าธรรมดา
ครับ
นะครับที่เห็นนี่นะฮะใหญ่กว่าธรรมดาเวลาท่านจะเอาไปใส่กรอบใส่ตลับนี่อาจจะลำบากนิดนึงเพราะไม่ใช่มาตรฐาน
สาย ครับสายหลวงปู่หมุน
ต้องไปให้เขาทำพิเศษ หลวงปู่หมุนนั่นแหละนะครับนะก็เขาเรียกอะไรต้องส่งกด
ครับ
SMS กันมาเยอะๆ
ครับนะฮะ SMS นะครับ
กด SMS หาเบอร์อะไรคุณนุชา
พิมพ์ PP ส่งมาที่ 4890011 นะ
ครับ
SMS นะฮะพิมพ์ PP ส่งมาที่ 0011 นะฮะของรางวัลนี้จะเป็นของท่านนะส่งมากก็มีโอกาสมาก
ครับ
ครับ
กดกันมาเยอะๆนะถ้ากดซ้ำนี่เราจะ
ครับ
จับฉลากใหม่ต้องเรียนให้ทราบ
ครับฮะเพราะว่าจะมีเบอร์ซ้ำแต่ละครั้ง
แล้ว มีเบอร์ซ้ำแน่นอนแต่
เพราะบางคนนี่ส่งมาเป็นร้อยเลยนะ
ครับอยากให้ท่านได้รางวัลเดียว
ครับ
รางวัลที่หนึ่งอาทิตย์หนึ่งรางวัลเดียว
ครับ
มันจะจับมาเบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้5รางวัลเลยแหมมันไม่กระจายไม่กระจายเราอยากให้คนอื่นได้บ้างท่านก็ต้องสละสิทธิ์ตรงนี้
คนอื่นเลยอดเลย ครับ
นะครับนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องเรียนให้ทราบว่ากติกาของเราเปลี่ยนใหม่แล้วเราจะไม่โทรศัพท์ไปบอกท่านแต่อยากจะให้ท่านรอดูหน้าจอ
ครับ ครับ
นั่งหน้าจอว่าเบอร์ของท่านขึ้นไหมถ้าขึ้นก็โทรมาหาเราเรายินดีส่งไปให้
ครับ
นะครับ
นี่แหละฮะก็กติกาใหม่ของเรา
ครับ
ส่วนวัตถุมงคลเก่าวันนี้เนี่ยพี่โกวิทนะหยิบหลวงปู่โตมานั่งพูดคุยกันนะฮะหลวงปู่โตเป็นวัตถุมงคลชุดแรกนะฮะเมื่อปี 2463นะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพนะหลวงปู่โตนี่มาดูประวัติกันหน่อยดีกว่านะฮะ
ครับฮะ ครับ วัดประดู่ฉิมพี ครับ อ่า
หลวงปู่โตเนี่ยท่านเกิดเมื่อวันอังคารเดือน
ฮะ
5 ปีกุลนะซึ่งตรงกับวันที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2430 เป็นบุตรของนายลอยนางทับทิมนะฮะก็
ครับ อ่า
รัตนครนี่เป็นนามสกุลนะฮะตำบลบางพรมอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามในวัยเด็กเนี่ยท่านได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาหนังสือไทยที่วัดเกาะแก้วนะปากคลองบางน้อยใกล้บ้านเกิดนะครั้นมารดาถึงแก่กรรมพระภิกษุแก้วผู้เป็นญาตินะฮะบวชอยู่นะฮะกับพระอุดรคณารักษ์นะวัดพระเชตุพนนะก็ท่านมาฝากให้อยู่กับพระอธิการสุขนะที่วัดประดู่ฉิมพีพออายุได้17
ใช่ ครับ ครับ
ปีนี้ก็บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดประดู่ฉิมพีในปีพ.ศ. 2447 โดยมีพระอธิการสุขเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพีในสมัยนั้นนะเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่ออายุ 20 ปีเนี่ยท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดประดู่ฉิมพีเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ.
ครับ
2450 โดยมีพระครูสมณธรรมสมาทางนะแสงเนี่ยวัด
ปากน้ำ
ปากน้ำภาษีเจริญเป็นพระอุปัชฌาย์
ครับ
พระครูอัครานุสิทธิ์นะฮะผ่องเนี่ยวัดนวลนรดิตเป็นพระกรรมวาจาจารย์
อ่า
พระครูธรรมวิวัฒน์นะเชยนะวัดกำแพงเป็นพระอนุศาสนาจารย์นะได้รับฉายาอินทสุวรรณโน
ครับ ครับ
นะด้วยความที่ใฝ่การศึกษาท่านสามารถสอบนักธรรมตรีได้ในปีพ.ศ. 2455 ต่อมาเนี่ยพระอธิการธรรมนะฮะเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพีในสมัยนั้นได้ลาสิกขาบทออกไปท่านจึงได้รับภาระหน้าที่เป็นเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพีเมื่อท่านอายุได้เพียง 26 ปีถือว่าน้อย
น้อยนะ
นะฮะเป็นเจ้าวาดแล้วนะพรรษาที่
ครับ ครับเป็นภาษาที่6เท่านั้นเองครับ
6 นะฮะมีฐานานุศักดิ์เป็นฐานานุกรมที่พระใบฎีกาในปีนั้นนะพ.ศ. 2457 เป็นพระครูสังฆวิชิตฐานานุกรมของสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮง
ครับ ครับ
วัดมหาธาตุ
ครับ
พ.ศ. 2463 เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีที่พระครูวิริยะกิตติ
ครับ
นะพ.ศ. 2497 เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทในราชทินนามเดิม
ครับ
พ.ศ. 2499 เป็นเจ้าคณะตำบลวัดท่าพระพ.ศ. 2506 นะเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอกในราชทินนามเดิมพ.ศ.
2511 เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นพิเศษในราชทินนามเดิมพ.ศ. 2516 เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระสังวรวิมลเถระอันนี้เป็นชั้นเจ้าคุณ
วิมลเถระ ครับ เป็นชาติคุณแล้วนะครับ
นะฮะพ.ศ. 2521 เป็นพระราชาคณะชั้นราชนะฮะที่พระราชสังวราพิมลนะฮะ
ที่เรารู้จักกัน
ท่านเป็นชั้นราชนะหลวงปู่โตะนะฮะท่านอยู่ในสมณเพศมาตั้งแต่อายุ17นะท่านได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยมีความรู้แตกฉานลึกซึ้งและถือเป็นพระวิปัสสนาธุระเป็นหลักปฏิบัติในชีวิตนะหลวงปู่โตเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของศิษย์มากมายนะฮะองค์พระประมุขของชาติจนถึงสามัญชนคนธรรมดา
นะครับ ครับ
แม้อายุพรรษาจะมากเพียงใดท่านก็ไม่ได้ขัดศรัทธาของผู้ที่อาราธนาไปทำบุญกุศลต่างๆในระยะหลังๆท่านได้เกิดอาพาธบ่อยครั้งนะฮะ
จะเห็นในภาพคุณวิชาไหมท่านพระบาทพระเจ้าอยู่หัวยังทรงบาท
ครับ ครับ
หลวงปู่โตะนะครับนะฮะ
ครับ